กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาชมหาดคำสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ หรือทะเลบางแสนอีสานเนาะพี่น้อง เป็นบึงน้ำใหญ่ๆ พี่น้อง อยู่ในจังหวัดบึงกาฬบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง เป็นจังหวัดที่ 77 ของประเทศไทย เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเนาะที่น่ามาเที่ยวเด้อพี่น้อง เป็นที่น่าจับตามองในสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำหลากหลายชนิดเนาะพี่น้อง เป็นแหล่งน้ำจืดเนาะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบึงโขงหลงเนาะพี่น้อง หมู่ที่ 3 บ้านคำสมบูรณ์ ตำบลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬเฮานี่แหละพี่น้อง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นร้าน แล้วก็สิมีร้านค้าร้านขายที่ว่าเป็นอาหารการกินเนาะพี่น้อง ปลาเผา กุ้งเผา แป๊ะซะ แจ่วฮ้อนเนาะพี่น้อง พวกยำกุ้งเต้นอิหยังซี้ก็หลากหลายหลากหลายพี่น้อง มีต้นไม้ใหญ่ๆ ให้นั่งพักพิงเนาะพี่น้อง บรรยากาศสดชื่นเย็นสบายเนาะพี่น้อง ถ้ามานั่งแล้วก็สิมองเบิ่งน้ำใสสะอาดเนาะ ในเขตตัวอำเภอบึงโขงหลงเฮาแหละพี่น้อง เป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งที่เฮ็ดว่าให้สำหรับคลายร้อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีโอกาสก็พาครอบครัวเด้อพี่น้องมาแวะมาเที่ยวมาชมได้เนาะพี่น้องเนาะ คนก็สิหลายในช่วงเดือนเมษายนเฮานี่แหละพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะพี่น้อง ช่วงสงกรานต์เฮานี่แหละเนาะพี่น้อง มันเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำเนาะพี่น้อง มาเบิ่งเด้อนี่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งที่น่าจับตามองให้คนมาเที่ยวมาชมเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแหล่งเศรษฐกิจเด้อพี่น้อง ค้าขาย พ่อค้าแม่ค้าก็ขายของดีดีตั๋วแถวนี้พี่น้อง มันมีของอยู่ของกิน มีแหล่งเล่นน้ำเนาะ คลายร้อนของเฮาเนาะพี่น้อง ว่างๆ ก็แวะพาครอบครัวมานั่งเล่นเด้อพี่น้อง กินลมชมวิวชมบรรยากาศภายในบึงเก็บน้ำตัวนี้พี่น้อง เป็นสถานที่ที่แบบว่าเงียบสงบเด้อพี่น้อง แต่ว่าหากว่าลงไปเล่นน้ำก็เย็นสบาย น้ำใสๆ พี่น้อง อย่างกะที่เห็นนี่แหละพี่น้อง ที่เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ก็สิมีผู้คนลงมาเล่นน้ำเนาะพี่น้อง หลากหลายเนาะพี่น้อง มาจากหลายตำบลหลายอำเภอเนาะพี่น้อง ก็สิแวะมาเยี่ยมเยียนแถวนี้เป็นประจำเนาะ จั่งใดก็ลงเล่นน้ำก็ให้ระมัดระวังเนาะ ควรสวมเสื้อลงพวกชูชีพนำเด้อพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้ว่าเด็กนงเด็กน้อยเฮาไปเล่นน้ำ ย้านจมน้ำจมในเนาะพี่น้องเนาะ เป็นห่วงสุขภาพเนาะพี่น้อง บ่อยากให้เกิดเรื่องที่บ่ดีเกิดขึ้น แต่ไงเฮาลงเล่นเฮาก็ต้องเซฟตี้ตัวเองแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งลูกเบิ่งหลาน เป็นหูเป็นตานำกันเนาะพี่น้อง จั่งซี้ล่ะก็คือบรรยากาศที่ให้เก็บมาให้เห็นก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายพี่น้องช่วงนี้ค่ะ แต่ว่าก็คือถ้าลงเล่นน้ำก็ก่อนลงเล่นน้ำก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนก็ได้เด้อพี่น้อง มันสิมีซุ้มที่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ เป็นศาลาที่ว่าตั้งประดิษฐานพระพุทธรูปเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องมากราบไหว้ขอพรเนาะพี่น้อง เป็นสิริมงคลก่อนกลับบ้าน ก่อนลงเล่นน้ำเฮาก็ได้เนาะ จั่งใดก็มาไหว้ขอพรกันได้เด้อพี่น้อง อากาศช่วงนี้มันร้อนก็แวะมา พาครอบครัวมาเล่นมาหยังพักผ่อนแล้วก็ค่อยกลับบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเก็บบรรยากาศบางส่วนที่ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ก็มีอีก ถ้าหากยาวไปทางอีก ย่างไปทางเหนือก็สิมีพื้นที่เพิ่นค้าขายอยู่เต็มไปหมด ทั้งของฝาก ของกิน ของต้อนเนาะพี่น้อง หาซื้อหาทานกันได้เด้อพี่น้อง มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวมาชมเบิ่ง นี่ก็เป็นบรรยากาศบางส่วนเนาะพี่น้องเนาะ ในบริเวณวัดที่เฮาแวะเข้ามานี่ ตรงนี้ก็สิเป็นบริเวณวัดเด้อพี่น้อง สิเป็นพื้นที่กว้างๆ ดอกต้นไม้ใหญ่ๆ ตรงนี้นะ เป็นเขตพระราชอภัยทานเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เขตวัดเนาะพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นเขตวัดที่ยาวไปทอดยาวไปกับริมบึงเลยพี่น้อง ตรงนี้ก็สิเป็นศาลาที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับบึงโขงหลงเฮาเนาะพี่น้อง แวะอ่านแวะ ตรงบริเวณนี้ก็สิเป็นท่าทางลงเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้เนาะที่ถ่ายให้เบิ่งนี่ก็ได้ มันก็สิมีเป็นแอ่งทางลงไปนี่ล่ะ ผู้คนก็เดินสวนเสนกันไปมาเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาที่ว่าให้ข้อมูลเนาะพี่น้อง เฮาก็มาอ่านเบิ่งว่ามันเป็นมาจั่งใด ข้อมูลที่เพิ่นเขียนไว้ว่ามีข้อมูลว่าไผเป็นคนเจ้าของก่อนหน้านี้อิหยังจั่งซี้ พี่น้องก็มาอ่านเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ข้อมูลตรงนี้ก็ได้ ว่าเป็นของไผเก่าก่อนเนาะพี่น้อง ก่อนสิมาเป็นหาดคำสมบูรณ์ของเฮาเนาะพี่น้อง กะข้อมูลเพิ่นก็สิมีให้สำหรับผู้นักท่องเที่ยวที่แวะมาแวะชมแหละพี่น้อง ตรงนี้ก็ได้ จั่งใดก็อย่าลืมแวะกันมาเด้อพี่น้อง มาเที่ยวมาชมเบิ่งว่ามันสิดีบ่ เป็นจั่งใดบ่ น่าเที่ยวบ่ ก็มาแวะมาชมเบิ่งจั่งใดก็ได้ ก็มีไหว้ศาลปู่อือลืมเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า